อาจารย์เจ้าของของใครอ่ะ
โอเคนะพี่หนึ่ง
เนี่ยเพิ่งแยกกันมาอยู่เมื่อกี้
ได้ยังโอเคโอเค ทีนี้ขออนุญาตแต่หลวงปู่กับเจ้าภาพ
ไอ้วังมันกิ้งไปลงไปเลย
ลูกศิษย์ครูบากฤษณะประมาณสิบปีแล้ว ครูบาก็สอน ผม ทำงานทำเป็นเป็นคนต้องทำดีทำงานทำสิ่งดีก็ดีเลย ทำอะไรทุกอย่างก็ก็ดีแล้ววันนี้ วันเกิดครูบาก็มาที่โคราชทำบุญดมให้หลวงปู่ ครับ เชื่อทุกอย่างหลวงปู่หลวงปู่สอนทุกอย่างผมเชื่อทุกอย่าง แล้วดีด้วย ให้ผมทำสิ่งดีที่สิงคโปร์กับมาเลก็เครื่องเครื่องเยอะดีของพระผม ให้หลวงปู่ ทำโดมที่อาสม ใช่ทั้งหมด ทำแล้วก็ทำบุญร้อยเปอร์เซ็นต์ให้หลวงปู่ทำโดมครับทำโดมประมาณล้านเก้ากว่า แล้ว ทำคงให้หลวงปู่ประมาณล้านกว่าด้วยประมาณทั้งหมด สามล้านกว่าครับ
ครับ
ครูบาก็ ช่วยผมเยอะนะ ตรงนี้ผมได้ ก็ต้อง ทำให้หลวงปู่
ประสบผลสำเร็จเลยนะ
ค่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ เจ้าภาพมา ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็พอครับเดี๋ยวรถ เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้เดี๋ยวเก้าอี้เดี๋ยวครับขอเก้าอี้เดี๋ยว
ก่อนตีก่อนตัวนี้ก่อนเอาเอาเก้าอี้ให้หลวงปู่เลย เอาเก้าอี้
ได้ซูมเข้าตอนวางคอยได้มีสักภาพไหม
เอาไปตรงสุดสุดจะไปทางฝั่งนู้น
นั่นแหละซูมซูมตอนดีไซน์อยู่ในบล็อก
เป็นยังไงหนูฉันยิ้ม
อ่าไอ้นี่ข้างหน้า
บน
ไม่ใช่
ล่างนะ
นี่ก็ยังไม่ตัดเลยตอนนี้ เดินไปข้างนอกหลวงปู่ต้องเดินไปขึ้นรถใช่ไหมนิมนต์ติด
ผ่านที่ไรก็จับทุกทีเลย บาปใหญ่นะเนี่ยนี่แสดงบ่งบอกถึง
มีบาปใหญ่ หน้า พระโพธิ
พูดไทยไม่เก่งเท่าไหร่นะก็พูดพูดภาษาจีนได้ไหมเอ่อเอ่อ我就想要跟下所有新加坡和马来西亚的信徒说，嗯，因为师父，呃，我已经跟跟随师父差不多十年的时间了，所以师父也教会我很多，呃，包括做人做生意方各个方面的东西。所以，嗯，今天他生日啊，七十岁生日来到这里就是帮他盖这个 dome，希望说可以帮他老人家完成呃这个呃这个这个 dome 的这个愿望。以后呃他在这边做法会的话，就不用日晒雨淋了，呃，老人家也比较轻松一点点这样子啊。